สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ cmru Inbox ค่ะ พบกับดิฉัน ฝ้าย หทัยพันธ์โถดี นักศึกษาชั้นปีที่ สาม คณะวิทยาการจัดการ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พิธีกรรับเชิญรายการ cmru Inbox ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ และในวันนี้ค่ะ รายการ cmru Inbox กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งในเรื่องราวของปัญหาที่มีมานานในสังคมไทย นั่นก็คือปัญหาเรื่องของขยะนั่นเองค่ะ เป็นเวลานานมาแล้วที่ประเทศไทยของเราประสบกับปัญหาขยะล้นเมือง เพราะผลจากประชากรที่มีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นทุกปี และแน่นอนว่าส่งผลให้ปริมาณขยะที่เกิดขึ้นในแต่ละวันมีจำนวนมากขึ้นไปด้วย ซึ่งปัญหาที่ตามมาก็คือ เรื่องของการกำจัดขยะที่ในวันนี้กลายเป็นปัญหาใหญ่ที่จะต้องร่วมกันหาแนวทางแก้ไขค่ะ และจากปัญหาเรื่องของขยะนี้เองนะคะ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จึงได้เล็งเห็นความสำคัญที่จะค้นหาแนวทางเพื่อการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ภายใต้โครงการจัดการวัสดุรีไซเคิลค่ะ โครงการจัดการวัสดุรีไซเคิล มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เป็นโครงการที่ทางมหาวิทยาลัยได้ร่วมกับสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย โดยได้ลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือ โครงการจัดการวัสดุรีไซเคิลในสถาบันอุดมศึกษา เพื่อสร้างระบบการจัดการขยะในมหาวิทยาลัยให้มีประสิทธิภาพและสร้างนิสัยการออมจากการเพิ่มมูลค่าขยะ โดยการจัดตั้งธนาคารวัสดุรีไซเคิลขึ้นมา โดยเริ่มดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมาค่ะ และจากการดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่องนะคะ ในวันนี้ cmru Inbox ได้รับเกียรติจากคุณยุทธพงศ์วัฒนลาภา ผู้อำนวยการสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งท่านจะมาพูดถึงการต่อยอดโครงการนี้เพื่อการจัดการขยะอย่างยั่งยืน โดยมีนักศึกษาและเยาวชนเป็นหลักสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการนี้ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยอย่างที่เรียนนะฮะว่าไม่ใช่มีมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยหนึ่งนะฮะขณะนี้เนี่ย เราได้รณรงค์นะฮะเกือบทุกมหาวิทยาลัยนะฮะได้มาช่วยกันดูแลเรื่องขยะ นะครับ แน่นอนที่สุดนะฮะไม่อยากจะเรียกขยะเลย ถ้าเราเรียกขยะเนี่ยแสดงมันสกปรกหรือเปล่า ความจริงในภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่า waste เนี่ยมันแปลว่าของเหลือใช้มากกว่านะฮะเพราะนั้นเนี่ย ถ้าพวกเราเนี่ยนักศึกษาทุกคนนะซึ่ง แน่นอนที่สุดนักศึกษาคือใครประเทศชาติอยู่ในมือของท่านแล้วนะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราช่วยกันดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยช่วยการคัดแยกก่อนทิ้ง นะฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยจะสามารถที่จะ ช่วยนะปัญหาเรื่องขยะ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับต่างประเทศเยอะแยะเลยนะฮะ แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยมาดูงานในประเทศไทยด้วย ดูงานในหลายหลายแห่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่พวกเราต้องช่วยกัน วิธีการจัดการที่ดีที่สุดเนี่ยครับมันต้องเป็นวิธีการจัดการที่เราเรียกว่าการคัดแยกแต่ต้น นะเพราะว่าถ้าเราไม่คัดแยกไม่เก็บแต่ต้นเนี่ยแน่นอนที่สุดนะครับ จาก ที่เราทิ้งออกมาเนี่ยสมมติว่าเราทิ้งออกมาสิบบาทเนี่ย ค่ากำจัดเนี่ยมามากเป็นร้อยเท่าพันเท่านะฮะ ถ้าเราคัดแยกมาแน่นอนที่สุดนะฮะเราไม่ต้องเสียเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านนะฮะไปซื้อเตาเผาเอ่ยไปใช้เทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับเราคัดออกมาขายคัดแยกนะฮะแล้วก็เอากลับเข้ามาใช้ใหม่ การดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะฮะไม่ใช่ จะแก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือเรื่องที่เป็นมลภาวะต่างๆนะฮะถ้าเราดูแลแต่ต้นเนี่ย มันสามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจได้นะฮะเป็นรายได้สร้างสังคมต่างๆได้นะฮะยกตัวอย่างเช่นขณะนี้เนี่ยพวกเราเนี่ย นะฮะสามารถที่จะเอาของที่เราคัดแยกที่เราใช้แล้วตัวแพคเกจจิ้งตัวบรรจุภัณฑ์หรือต่างๆเนี่ยไปแลกของในร้านศูนย์บาทได้ นะอันนี้ประหยัดตังค์ไหมประหยัดตังค์แน่นอน มีอีกส่วนหนึ่งนะฮะในส่วนของกลุ่มที่ที่อาจจะเรียกว่าไงหาเช้ากินค่ำนะฮะขณะนี้เขายังชีพอยู่ได้ด้วยตัวเนี้ยตัวขยะนะครับสามารถที่จะ พัฒนาสามารถที่จะทำต่างๆได้นะแน่นอนที่สุดถ้าเราดูมากกว่านั้นอีกคนที่รวยที่สุดในในโลกเนี่ยลำดับไม่เกินยี่สิบแล้วฮะ เขารวยจากขยะนะครับเพราะนั้นนิสิตนักศึกษาทุกคนนะฮะควรจะหันเข้ามามองตัวนี้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันสกปรกเลย สิ่งที่ท่านทำได้คือหนึ่งนะช่วยเรื่องช่วยเรื่องช่วยโลกเรา อันที่สองก็คือ ช่วยนะฮะประหยัดนะแล้วก็สร้างเศรษฐกิจ แล้วก็สิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือว่า จะช่วยสังคมด้วยนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ที่ที่อยากเรียนนะฮะแล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ
ถึงแม้ว่าปัญหาขยะจะเป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานนะคะ แต่ถ้าหากวันนี้ทุกคนเริ่มตระหนักถึงปัญหาและเริ่มต้นที่จะแก้ไขปัญหา โดยการจัดการขยะอย่างถูกวิธี ดิฉันเชื่อแน่นอนค่ะว่าวันหนึ่ง ปัญหาขยะจะต้องค่อยๆ ลดลงไปและค่อยๆ หมดไปอย่างแน่นอนค่ะ และในวันนี้ cmru Inbox ขอพาคุณผู้ชมไปสำรวจกันค่ะว่า เพื่อนๆ ชาวราชภัฏเชียงใหม่ จะมีวิธีช่วยแก้ไขปัญหาขยะอย่างไรกันบ้าง ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ในสภาพสังคมปัจจุบันผมเห็นมีขยะเกลื่อนกลาดอย่างเช่น ส่วนใหญ่จะเป็นกระป๋องน้ำอัดลมที่ผมเห็นเป็นประจำนะครับ อยู่ตามข้างทางหรือตาม เวลาเราเดินไปตามถนนหรือ เราขับมอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์ไปตามข้างทางเราก็จะเห็นเกลื่อนกลาดหรือ เรี่ยราดไปหมดเลยนะครับ สำหรับผมผมคิดว่าเราน่าจะนำกระป๋องพวกนั้นเก็บมารีไซเคิลอย่างเช่นน่าจะนำมาประกอบเป็นของ ดี ไอ วาย ของคิดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ต่างๆและรวมถึงสามารถก่อเกิดรายได้ให้แก่ เราเพื่อนำรายได้นั้นมาใช้เป็นค่าครองชีพครับสำหรับจุกกระป๋องน้ำอัดลมนะครับสามารถนำมา บริจาคเพื่อนำไปหลอมเป็นขาเทียมให้แก่ผู้พิการ ที่จะต้องใช้ขาเทียมได้ครับผมคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่น่าส่งเสริมและเป็นโครงการที่ดีนะครับสำหรับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รวมถึงกลุ่มบุคลากรต่างๆเพราะว่าจะทำให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญในการทิ้งขยะมากขึ้นอีกอย่างก็คือจะช่วยลดปริมาณของจำนวนขยะลดน้อยลง รวมถึงการ จัดตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาเพื่อ อาจจะสร้างรายได้ต่างๆเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันน่าจะเริ่มจากตัวเราก่อนครับในการกำจัดขยะหรือคัดแยกขยะต่างๆไม่ว่าจะเป็นขยะเปียกขยะแห้งหรือขยะมีสารพิษต่างๆ อีกทั้งถ้าหากเราแยกแล้ว เราก็สามารถนำความรู้นี้ไปเผยแพร่ให้แก่บุคคลอื่นได้รับรู้และรับทราบได้ครับ
เราจะต้องคัดแยกขยะนะคะ โดยที่มีกระดาษแก้วพลาสติก หรือว่าโลหะก่อนนะคะ ตามจุดต่างๆของมหาวิทยาลัยนะคะ ก็สามารถเราสามารถคัดแยกขยะได้ด้วยตนเองนะคะ แล้วก็อย่างเช่นของดิฉันนะคะก็ เป็นส่วนของ การใช้กระดาษนะคะ เมื่อในเมื่อกระดาษเราใช้เพียงด้านเดียวนะคะ เราก็กลับมาใช้ทั้งสองด้านนะคะ แล้วกระดาษนี้ถ้าเราใช้เสร็จนะคะ เราก็สามารถนำไปจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับตัวเองอีกด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็สามารถช่วยลดมูลพื้นที่ในการกำจัดขยะภายในบริเวณมหาวิทยาลัยของเราได้ค่ะ การแก้ไขปัญหาขยะนะคะ น้องไตก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ อย่างแรกนะคะ ช่วยกันรณรงค์การแก้ไขปัญหาขยะในบริเวณมหาวิทยาลัยของเราก่อนนะคะ โดยการที่เราแยกขยะ ทั้งขยะรีไซเคิล ขยะแห้งหรือว่าขยะเปียกนะคะ ขยะรีไซเคิลนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปใช้นำไปนำไปขายหรือว่านำไปใช้ต่อได้นะคะ เพื่อสร้างรายได้หรือว่าสร้างโอกาสดีๆให้กับเราค่ะ
ก็สำหรับนักศึกษาอย่างเช่นหนูนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ากินน้ำหรือว่าอาหารที่เป็นใส่กล่องอย่างเงี้ยก็เอาไปทิ้งขยะไม่ทิ้งเรี่ยราด หรือว่าถ้าเกิดว่ามันมีจุดแยกขยะก็แยกขยะตามนั้นค่ะ ค่ะ ถ้าอยากให้ชุมชนของคุณสะอาดก็เวลากินหรือว่าใช้สิ่งของอะไรก็ช่วยทิ้งให้เป็นที่เป็นทาง <laughs> อย่าทิ้งเรี่ยราดค่ะ ก็อย่างเช่นสมมุติว่ามันเป็นพวกอ่าพลาสติกหรือว่าขวดแก้วนะคะ มันก็สามารถนำมารีไซเคิลได้
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความคิดเห็นของตัวแทนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาวราชภัฏเชียงใหม่ กับการแสดงพลังของคนรุ่นใหม่ในการร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาขยะ และอย่าลืมนะคะว่าการแก้ปัญหาขยะไม่ใช่หน้าที่ของใครเพียงคนใดคนหนึ่งค่ะ แต่เป็นหน้าที่ที่เราทุกคนต้องร่วมกันค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ cmru Inbox ลงแล้วนะคะ ในครั้งหน้า cmru Inbox จะพาคุณผู้ชมไปเปิดกล่องกับเรื่องราวรอบรั้วราชภัฏเชียงใหม่ในเรื่องใด อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วี ที วี เคเบิล ที วี ของคนเชียงใหม่ และทาง YouTube ตามลิงก์ที่ปรากฏด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ